รีวิวข้าวหมูกรอบราคา สองร้อยหกสิบ บาทที่อเมริกาในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่วัดไทยลอสแองเจลิสที่นี่เขาจะมีตลาดอาหารไทยขายนะฮะทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
อ่ะ ซึ่งที่
โดยในคลิปนี้เราก็จะมากันที่ร้าน Crispy Pork Station และแน่นอนเมนูที่จะมารีวิววันนี้ก็คือหมูกรอบคั่วพริกกระเทียมโดยข้าวหมูกรอบคั่วพริกกระเทียมกล่องนี้นะฮะราคาอยู่ที่
โดย
แปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหก บาทคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันถูกมากราคานี้ที่อเมริกายังมีอีกหรอ
และ
ยังมีที่วัดไทยใน แอล เอ นี่เลยทุกคนดูสิคือเขาให้หมูกรอบเยอะมากแบบจุกๆ
และ
แล้วแบบแค่ แปด ดอลลาร์ทุกคนมันยิ่งกว่าคุ้มเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างอืมพอกัดเข้าไปคำแรกก็คือรสชาติอร่อย
อ่ะ อืม
ยิ่งจิ้มกับน้ำปลาพริกแบบนี้ด้วยแล้ว หรือเขาเรียกว่าพริกน้ำปลาว่าเออ whatever อะทุกคนแต่มันอร่อยอะอะกลิ่นมันแตะจมูกเลย
เพราะ
เอาจริงแอบเผ็ดไปนิดนึงนะเนี่ยทุกคนถึงก็ต้องดื่มชาไทยช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะอันนี้ส่วนตัวเป็นคนสั่งแบบเผ็ดเองเมนูเนี้ยถ้าไม่มีความเผ็ดเลยมันจะไม่ค่อยอร่อยอะทุกคนแต่เนี่ยคือแบบมีความเผ็ดมันคืออร่อยแซ่บหลาย
แต่ คือ นี่แหละหมูกรอบคั่วพริกกระเทียมที่ส่วนตัวชอบมากอร่อยเลยแหละ
แล้วคือแบบหมูกรอบได้เยอะมากจิ้มอิ่มแบบคุ้มราคาสุดๆ